สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งกาแฟในไฮ่ยางครับ นี่ครับ เพิ่นปลูกกาแฟในสวนยางครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่กาแฟครับ นี่หน่วยกาแฟครับ นี่ นี่ครับ หน่วยมันนี่ครับ นี่ครับ นี่หน่วยกาแฟครับ บ่แม่นหน่วยมัน หน่วยกาแฟ นี่ครับ เพิ่นปลูกในสวนยางครับ นี่ ยางงามเลยครับ นี่ นี่ฮอยเพิ่นเก็บ นี่ครับ หน่วยกาแฟครับ นี่ภาคอีสานเฮาเด้อครับ นี่ภาคอีสานเฮาเด้อครับ ปลูกกาแฟนี่ครับ บ่แม่นทางอื่นนะครับ สวนกาแฟภาคอีสานนะครับ นี่ นี่ครับ อยู่แคนดงครับ นี่เพิ่นปลูกห่างนี่นะครับ นี่เพิ่นปลูกห่างประมาณเมตรครึ่งนะครับ นี่ระยะห่างของต้นกาแฟนี่ครับ นี่ ครับ ระยะห่างนี่ นี่ครับ เพิ่นปลูกในสวนยางครับ นี่สวนยางเพิ่นกับสวนยาง เพิ่นตึกกรีดยางพร้อม ได้กาแฟพร้อม มีฮอยเพิ่นไถ สงสัยฮอยเพิ่นไถใส่ปุ๋ยบ่นี่ ใส่ปุ๋ยกาแฟ โอ้ กาแฟเขียวอย่างงามเลยครับนี่ครับ ได้ทั้งกาแฟพร้อม ได้ทั้งยางพร้อม ผมหาเจ้าของเขาเพิ่นเห็นอยู่ครับ เจ้าของเขานี่ครับ เจ้าของสวนเพิ่น แต่เพิ่นไปทางไหนบุนี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้ กาแฟมันเป็นหน่วยเลยครับ นี่กาแฟนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ หน่วยกาแฟครับ นี่ครับ งามงามครับ กาแฟเพิ่นงามงามครับ นี่ครับ สวนกาแฟครับ นี่เพิ่นปลูกแซมกับยางนี่ นี่สวนยาง นี่ยางพารา เห็นบ่ เพิ่นกรีดแล้วยาง ยางมันก็ได้กรีด ยางมันก็ได้กรีด ยางมันก็ได้กรีดแล้วครับ นี่ยางนี่ กาแฟเพิ่นก็ได้ นี่ครับ อุ้ย ยาง นี่กาแฟเพิ่นอย่างงามเลย เขียวครับ หน่วยก็เขียวอย่างดีเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ สำหรับกาแฟภาคอีสานปลูกได้นะครับเด้อ ภาคอีสานบ้านเฮาปลูกกาแฟได้ครับนี่ นี่ครับ งามพร้อมครับ อย่างงามเลย เปิดกาแฟนี่ครับ สวนกาแฟเพิ่นครับ ยางเพิ่นก็งามครับ ยางก็งาม สวนกาแฟก็งาม นี่ครับกาแฟเพิ่น นี่ครับหน่วย ผมมาแต่ก่อนหน่วยอย่างดกเลยครับ หน่วยอย่างดกเลย อันนี้สงสัยเพิ่นเก็บหน่วยไปแล้วครับนี่ เพิ่นเก็บผลผลิตไปแล้วครับนี่ นี่ครับ ยังมีหน่วยตลอดนี่ครับ ผลกาแฟมันครับนี่ นี่ครับ จะพันธุ์หยังบุนี่ กาแฟเพิ่นงามอีหลีครับนี่ นี่ฮอยเพิ่นไถนี่ ต้องใส่ไถใส่ปุ๋ยวะ ไถใส่ปุ๋ยกาแฟ เพิ่นตัดยางแล้วมันก็สิได้กาแฟต่อเลยครับ นี่ครับกาแฟ นี่อย่างดกเลย ดกบ่ครับกาแฟ เอาสำหรับก่อนนะครับ กาแฟ